วัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1/2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับคุณครูอายกันนะคะจำได้ไหมคะ ว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ใช่แล้วค่ะ ครูอายให้เด็กๆฟังนิทานแล้วตอบคำถาม ครั้งนี้ครูอายจะให้เด็กๆฟังเรื่องบันทึกรักของแม่ มาค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะ แอมจ๋าทำการบ้านเสร็จหรือยังลูก แม่ว่าลูกปิดทีวีก่อนไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะได้มาทานข้าวพร้อมๆกันไงจ๊ะคำพูดของแม่ที่แอมได้ยินซ้ำๆจนจำได้ขึ้นใจ แต่แทนที่แอมจะรู้สึกตัวว่าทำให้แม่ต้องเหนื่อย แอมกลับรู้สึกว่าแม่จู้จี้ขี้บ่นน่าเบื่อ วันหนึ่งขณะที่แอมกำลังปัดฝุ่นตามตู้หนังสืออยู่นั้น สมุดเก่าๆเล่มหนึ่งก็หล่นลงมา แอมหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาดู นี่ลายมือแม่ของเรานี่นา แม่เขียนว่าอะไรบ้างเอ่ย ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ ข้อความในสมุดบันทึกมีหลายตอนที่แอมต้องอ่านซ้ำด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจจะบรรยายได้ถูกต้อง โอกอากโอยเช้านี้อาเจียนจนหมดท้องหมดไส้อีกแล้ว หลายวันที่แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสบายเลย พรุ่งนี้คงต้องไปหาหมอชโย หมอบอกว่าเรากำลังจะเป็นแม่คนแล้ว ตื่นเต้นจังเลย โอ้ย โอ้ย เจ็บท้องถี่ขึ้นแล้วสิ ลูกคงอยากออกมาให้เรากอดแล้วสินะ ลูกจ๋า รออีกนิดนะ ให้พ่อเขาพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อน โอ้ย เจ็บจังเลย แต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกรักแม่ทนได้ อีกลิ่นตุตุทำเลอะอีกแล้วสิ เรากำลังกินข้าวอร่อยอยู่เชียว โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปแม่จะล้างก้นให้ เพื่อลูกรักแม่ทนได้ ตายทำลิปสติกแม่หักเป็นสองท่อนเชียวหรือ คราวหน้าอย่าซนนะลูก <sighs> ต้องเสียเงินไปซื้อมาใหม่อีกแล้วสิเรา แต่ไม่เป็นไร เพื่อลูกแม่ทนได้ แต่อย่าทำบ่อยนักนะจ๊ะ โถ ตัวร้อนเชียว ตี 2แล้ว <sighs> ถึงเวลากินยาแล้ว กินยาหน่อยนะลูก เดี๋ยวแม่จะเช็ดตัวให้ ไข้จะได้ลดเร็วๆ ง่วงจังเลย แต่ไม่เป็นไร เพื่อลูก แม่ทนได้ แอมเปิดสมุดบันทึกเก็บเข้าที่ เสียงเพลงแว่วมาเบาๆ ใครหนอ รักเราเท่าชีวี ใครหนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราไม่ใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นาย มิคิดทำร้ายใครนะ แม่จ๋า แอมรู้แล้วว่าใครรักแอมที่สุด แอมไม่เคยรู้เลย ว่ากว่าจะถึงวันนี้ แม่ต้องลำบากมากแค่ไหน ต่อไปนี้แอมขอสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ เพื่อแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยคอยเตือนคอยบ่นแอมบ่อยๆ แม่จ๋า แอมรักแม่ที่สุดในโลกเลยจ้ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน จากเรื่องที่ครูอายอ่านให้ฟัง มาค่ะ เด็กๆพอจะสรุปได้ไหม ว่า 1. แอมเป็นคนเช่นไร 2. แม่เป็นคนเช่นไร และ 3. มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่ทำให้แอมรักแม่ที่สุดในโลก ค่ะ เด็กๆรักแม่ไหมคะ แล้วเด็กๆจะแสดงความรักต่อแม่ยังไง วันนี้นะคะ ครูอายจะสรุปความรู้ให้เด็กๆฟัง แม่มีพระคุณกับเรา ดังนั้น เราควรตอบแทนพระคุณของท่าน ค่ะ จากวันนี้ครูอายจะให้เด็กๆตอบคำถาม เดี๋ยวครูอายจะส่งคำถามเข้าไปในไลน์กลุ่มชั้นป.1/2 นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ